ก็มาที่เรื่องของสกู๊ปเมื่อเมื่อคืนที่คุณสุรชาบุญเปี่ยมนะครับของเราเสนอไปก็ปรากฏว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีผลเกิดขึ้นทันทีนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการสั่งนะครับตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงการก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมกวนอิมนะครับที่จะสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็บอกว่ามีคณะทำงานภายใต้คณะกรรมการชุดนี้อีกสิบแปดองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนท้องถิ่นนะครับมาร่วมกันแล้วก็วันที่สิบเนี่ยนะฮะจะนำข้อมูลแต่ละภาคส่วนเนี่ยมาคุยกันว่า อะไรถูกอะไรผิดความเหมาะความสมอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับ แต่ขณะเดียวกันนะฮะคุณสุรชาก็มีตอนที่สอง
เออ
นะครับของสกู๊ปข่าวที่จะให้ติดตามกันนะครับ
ครับ
เชิญชมเลยนะฮะ
ความวิตกกังวลของชาวจังหวัดกาญจนบุรีกับการก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมและองค์กวนอิมสูง สิบแปด เมตรใกล้สะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งถ้าสร้างเสร็จจะบดบังภูมิทัศน์ของสะพานข้ามแม่น้ำแคว อันเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์สงคราม มหาเอเชียบุรพาและสงครามโลกครั้งที่สอง จนมีหลายกลุ่มออกมาคัดค้านเรียกร้องให้ยุติโครงการนี้ นอกจากความเคลื่อนไหวโดยการยื่นหนังสือไปยังหลายหน่วยงานให้ยุติการก่อสร้าง ยังมีการตั้งเวทีสาธารณะ รับฟังความคิดเห็นจากฝ่ายคัดค้าน ฝ่ายผู้ดำเนินโครงการและฝ่ายปกครองจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา แต่มีเพียงฝ่ายคัดค้านเท่านั้นที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้าง โครงการก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมและองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแม้ว่าขณะนี้ถือว่าผ่านการอนุญาตอย่างถูกต้อง จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะขามผู้มีอำนาจในพื้นที่ แต่ฝ่ายคัดค้านรวมทั้งนางพินันท์โชติรสเสรณีประธานกลุ่มสตรีการเห็นว่าการก่อสร้างโครงการนี้ไม่ได้ทำตามหลักการที่ถูกต้อง คือต้องทำประชาพิจารณ์ ทั้งนี้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา สี่สิบหก และมาตรา ห้าสิบเก้า มีสาระสำคัญว่า บุคคลซึ่งรวมกันเป็นชุมชนดั้งเดิมย่อมมีสิทธิอนุรักษ์หรือฟื้นฟูจารีตประเพณีศิลปะหรือวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นและของชาติ และมีสิทธิได้รับข้อมูลคำชี้แจงและเหตุผลจากหน่วยงานราชการก่อนการอนุญาตหรือดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่อาจจะส่งผลต่อคุณภาพแวดล้อม หรือส่วนได้เสียเกี่ยวกับบุคคลหรือชุมชนท้องถิ่น มีสิทธิแสดงความคิดเห็นตามกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
ประโยคนี้นะคะดิฉันก็คิดว่ามันสำคัญมากก็คือว่า อย่างน้อยที่สุดนะคะ ท้องถิ่นต้องแจ้งให้พวกเราเนี่ยคนเมืองกาญจน์เนี่ยเพราะท่านก็ต้องรู้ว่าตรงนี้เป็นสมบัติชาติ ไม่ใช่สมบัติของนายทุนแถวนี้ไม่ใช่ เพราะอย่างน้อยต้องแจ้งให้เรารู้ว่าฝั่งนู้นเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าข้อนี้คิดว่าข้อนี้จะเป็น จะเป็นจุดตายของคนที่ขออนุญาต
สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนำรายได้มาสู่ชาวกาญจนบุรี การก่อสร้างอาคารและสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ใกล้สะพานข้ามแม่น้ำแควจึงเป็นเรื่องใหญ่ เพราะนอกจากจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงอาชีพของประชาชน โดยเฉพาะการค้าขายสินค้าในบริเวณนั้นอีกด้วย ขณะที่กลุ่มคัดค้านจากหลายองค์กรได้ยื่นหนังสือไปยังหลายหน่วยงานให้ระงับการก่อสร้างเพราะเห็นว่าผิดทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญและความไม่เหมาะสมเรื่องทัศนียภาพ และความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ที่คนทั่วโลกรับรู้ สุรชาบุญเปี่ยมสำนักข่าวไทยรายงาน